ถ่ายเราอีกว้า จะหลบอีก เอาแทนเข้าไป ซูมเข้าไป ไม่มีอะไรครับ
Socialcam
ซูมก็ดึงเข้าไป
นักกีฬายังก่อลูกนะครับลูกสามลูกสองก่อลูกไว้
เห็นเปล่า
เห็นพุงแล้ว
Take your mark.
รายการที่138ประตู50เมตรรูปแบบดีชายชุดที่4คู่ที่1อัครพลประภัสสรวิทยาคู่ที่2อาคมปฐมบ้านสมเด็จคู่ที่3อิสระอัฏฐัมชันธนบุรีคู่ที่4พุทธินันท์สุภวรรณและคู่ที่5สุภวิทย์ว่าน้ำบ้านบึง
ครับเอาสอง ตื่น
นี่ออก Socialcam นะเห็นทั่วโลกแล้วเนี่ย เอาจริงๆไม่รู้พูดเล่น
ลูกสามก่อลูกครับ ลูกหนึ่งต่อของเสาแล้วครับ ลูกห้าก่อ ลูกไว้ลูก ลูกห้าก่อลูกไว้ครับ ลูกห้าก่อเด็กข้างบนครับ Take your mark.
เออชอบเลย
รายการที่138ประตู50เมตรรูปแบบดีชาย
นี่อันเนี้ย
คู่ที่1ชัยพัฒน์ประภัสสรวิทยา
เฮ้ยยิ้มหน่อย
นี่
คู่ที่2
ผู้หญิงไม่ต้องยิ้มเยอะ
วิทยา
ครับ
คู่ที่3
โอ้เดี๋ยว
คู่ที่4ตินภพโพทะเล
เดี๋ยววันนี้ไปดูในเว็บได้เลย
อันนี้ออกทั่วโลก
อร่อย
มองไม่เห็นเลยเพราะมันดำ
ตอบให้มันขาวเลย
ข้างหลังไม่ได้น่าสว่าง
ต้องตัดให้มันขาวหน่อย
ก่อลูกครับในน้ำก่อลูกไว้ลูกสอง Take your mark.
เฟรม มันน้อยไปป่ะเนี่ย น้ำมันน้อยไปหรือเปล่า
ไปแล้วมาหา
ไม่ โอ้จะหวานไปแล้วลูก
ยาวคนนี้
โอ้โหภาพนี้ดีมาก
เอาละเอาเจ้าตินาแล้ว ตินามันยิ่งอ้วนอยู่
โอ้โหมันหลับมีความสุขเลยเว้ย
แม่ดูมันแกะ
เฮ้ยไม่ได้ยุ่งด้วย นะ พี่นาเว้ย
อ้วน
พุงป่องเลยเว้ย
แก่แล้วตินาแก่แล้ว
พี่นาเว้ย
ดูทรงผมแม่เขาทำให้
ไม่สนใจเลยเว้ยที่นากู
แม่เขามองหาแม่เขาแล้วดิ
ต่อลูกครับลูกสาม
ไอ้ระวังจะกำนั่นน่ะ
ไม่เขาเหงาเขาเหงายกหัวขึ้นมาดูเพื่อนเขาหน่อย
เช็ค your mark.
รายการที่138กองเชียร์50 เมตรรุ่น8ปีชายชุดที่6 คู่ที่1ภัทรดลจันทสิริ คู่ที่2มกุฎเพชรเกษมสาร
เดี๋ยวอัดให้หมด เดี๋ยวแรงมันเหลือ เอาหมดเลยเปล่าหมดแม็กเลยเปล่า
ขึ้นลงไปอุ้มอ่ะ
กินเปล่าเดี๋ยวลงไปรอได้เลย
ก็เห็นมีแรงเดินนะ
รายการที่ 138กองเชียร์
เตะซ้ำด้วย
50เมตรรุ่น8ปีชายชุดที่7คู่ที่1ชริศจันทสิริ
เตะซ้ำด้วย
คู่ที่2พันธิกิจเพชรเกษมสาร
แรก เดี๋ยวลงไปรับแล้วนะไป 25
คู่ที่ 3วันชนะสายว่ายน้ำราชโอรสคู่ที่4วัด
ไม่รอเกอร์